สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมเอามาประกอบหอกระจายข่าวครับ เป็นไงครับมื้อนี้ ขึ้นหอ ขึ้นหอผู้ครับผู้ขึ้นอยู่เทิงพุ่นละอาจารย์ต่อครับอาจารย์ต่อต่อซาว
อันนี้ผู้เบิ่งเด้อ
ประกอบ
นี่เด้นี่ตะไคร้
ซ่อม เออครับนี่อุ้ยซ่อมหอกระจายข่าวครับนี่นี่หอกระจายข่าวกองทุนหมู่บ้านนะฮะรับประกันว่าดังแน่นอนครับ แม่นบ่ครับพุ่นอาจารย์เพิ่นขึ้นอยู่เทิงพุ่นเบิ่งครับขึ้นหอกระจายข่าวจักเราขึ้นยังงงอะงงไง <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนเด้เราแน่นอนขนาดอาจารย์ต่อครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากไม้เลยอ้วนน้ำลายอาจารย์ต่อครับ
โอ้โห
เมื่อครับคนปีนหอกระจายข่าวบ่แม่นบ่แม่นอันคิดสั้นเด้นี่เพิ่นขึ้นไปคิดยาวอยู่เพิ่นจั่งขึ้นได้แดดก็แดดพี่น้องแม่นน่ะต้อมเซอร์วิสนี่รับซ่อมซุอันบ่ครับฮะซ่อมซุอันบ่ครับนี่ช่างต้อมนี่
ซ่อมอันมีซ่อมแต่ไม่ฮ้าง
ในห้างนี่เดี๋ยวช่างเพิ่นซ่อมเอง <laughs> ติดต่อได้ครับผมต้อมเซอร์วิสนะฮะนี่ครับรถไปเฮ็ดงานเพิ่นก็เลย <laughs>
สุดเย็กเลย
ครับผมคลิปนี้นะครับผมฝากติดตามนะครับคุณโอ้ยเก๊กรอคุณขอบคุณครับ